อีกหนึ่งตัวละครสาย support เพื่อนร่วมทีมที่น่าเล่นประจำเกม Elden Ring Nightreign นั่นก็คือน้องหุ่นเชิดลูกคุณหนูแต่งตัวสไตล์โกติกโลลิต้าสุดน่ารักน้อง Revenant หรือผู้ล้างแค้นนี่เอง ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะเรียกน้องว่าน้อง Revenant นะครับเพราะว่าค่อนข้างชินปากมากกว่านะ ความเก่งของน้อง Revenant เนี่ยนอกจากจะ support เพื่อนร่วมทีมจากระยะไกลแล้ว ยังมีการ summon หรืออัญเชิญลูกน้องมาช่วยดึงความสนใจจากศัตรูได้เป็นอย่างดีครับนอกจากนั้นน้องยังเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าถ้าเล่นดีๆเนี่ยจะช่วยพลิกสถานการณ์ในการต่อสู้กับบอสได้เลยนะครับเรามาดูที่ค่า status ของน้องกันก่อนดีกว่าครับ โดยน้อง Revenant เนี่ยจัดว่าเป็นตัวละครที่มีค่า faith หรือค่าศรัทธาที่สูงมากๆครับ แต่ค่า strength หรือว่าค่าความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำใช้ได้เลยล่ะ มันเลยทำให้น้องเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางพอสมควร เหมาะที่จะเล่นเป็นสาย support เพื่อนจากแนวหลังมากกว่าไปบู๊อยู่แนวหน้านะครับ แต่ใช่ว่าที่แนวหน้าเนี่ยน้องจะไม่มีบทบาทนะ เพราะน้อง Revenant เนี่ยสามารถที่จะ summon ลูกน้องไปช่วยแทงหรือดึงความสนใจจากศัตรูแบ่งเบาภาระเพื่อนร่วมทีมในแนวหน้าได้ดีใช้ได้เลยแหละ และด้วยการที่น้องเนี่ยมีค่าศรัทธาที่สูงมากๆนะครับ เลยทำให้น้องเนี่ยเหมาะที่จะใช้อาวุธพวกตราประทับเพื่อร่ายมนตราทำ damage ใส่ศัตรูหรือใช้ skill support เพื่อนร่วมทีมได้ดีแบบสุดๆเลย อันนี้ต้องขอเน้นว่าตราประทับและมนตรานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เล่นน้อง Revenant เนี่ยก็พยายามหาของที่มี keyword สองอันนี้ไว้ดีล่ะครับ ตราประทับและก็มนตรานะครับผมอย่าไปหาของที่มันเพิ่มความสามารถคาถามาล่ะ อันนั้นน่ะมันคนละอย่างกันนะนอกจากตระกูลตาประทับแล้วนะครับ อาวุธบางอย่างที่มีความแรงเพิ่มขึ้นตามค่าศรัทธาเนี่ยน้องก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill ของน้องกันบ้างดีกว่าครับ โดยที่ความสามารถหรือ Passive Skill ของน้องก็คือควบคุมวิญญาณ ที่จะเป็น skill ที่สามารถปลุกชีพศัตรูที่เราจัดการไปมาช่วยเราสู้ได้ระยะเวลาหนึ่งครับ โดยหลักๆแล้วศัตรูที่น้องปลุกชีพขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวที่น้องทำ damage last hit ใส่มันครับผม ถึงจะมีโอกาสที่จะปลุกชีพศัตรูตัวนั้นได้นะครับ ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราทำการ last hit ใส่ศัตรูแล้วจะปลุกชีพศัตรูนะครับ มันเป็นโอกาสนะ โดยวิญญาณของศัตรูที่ลุกขึ้นมาช่วยน้อง Revenant เนี่ยจะสู้ได้ราวๆหนึ่งนาทีครับ แต่จะไม่สามารถปลุกชีพบอสหรือ mini boss ต่างๆ มาช่วยสู้ได้นะ จะปลุกได้แค่ตัวที่ถือว่าเป็นลูกน้องในพื้นที่นั้นๆเท่านั้นครับผม ต่อไปคือทักษะอัญเชิญร่างวิญญาณที่เป็น skill ฝั่งซ้ายมือของน้อง Revenant เมื่อเรากดใช้ทักษะนี้ทางซ้ายล่างของหน้าจอจะมีหัวข้อให้เราเลือกครับว่าเราจะอัญเชิญเด็กรับใช้เฮเรนพ่อครัวเฟเดริกหรือว่าพ่อบ้านเซบาสเตียนมาใช้งานนะครับซึ่งเราจะสามารถเรียกทั้ง สาม คนนี้เนี่ยมาใช้งานได้แค่ทีละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผมแต่เราจะสามารถเรียกสลับใช้งานได้ตลอดเวลาครับโดยที่แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างไปในการใช้งานครับผมตัวแรกเลยก็คือเฮเลนนะครับ อันนี้เนี่ยจะเร็วที่สุดตัวเล็กที่สุดแล้วก็บอบบางที่สุดเช่นกันครับ โดยเฮเลนเนี่ยจะเหมาะในการใช้งานในพื้นที่แคบๆ หรือพื้นที่ที่มีตัวกีกี้เลือดน้อยๆอยู่เป็นจำนวนมากครับ ไม่เหมาะในการที่จะเอาไปสู้กับบอสสักเท่าไหร่นะ เพราะจากเท่าที่ลองใช้งานดู เจอบอสตบทีสองทีร่างเฮเลนก็สลายกลายเป็นฝุ่นไปแล้วครับผม ตัวต่อไปคือเฟเดริกครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทำ damage ได้ดี โจมตีวงกว้าง แถมยังมีความถึกในระดับหนึ่งด้วยนะ เหมาะที่จะใช้งานในการสู้พวกบอสต่างๆ ภายในด่านได้ดีมากๆครับ แต่ด้วยการที่มันไม่ได้เร็วมากนะครับผม เวลาจะ summon เฟเดริกขึ้นมา แนะนำให้ summon ตอนที่เจอหน้าบอสก่อนแล้วค่อย summon ครับ ไม่งั้นกว่าลุงแกจะเดินมาช่วยแทงบอสได้เนี่ยเพื่อนเราอาจจะลงไปนอนกันหมดแล้วก็ได้นะครับผม สำหรับตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเซบาสเตียนที่ถือว่าเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดใน summon ทั้ง สาม ตัวของน้อง Revenant เลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น damage หรือความถึกทนระยะโจมตีก็กว้างมากๆเหมาะที่จะไว้ใช้สู้กับบอสพวก Night Lord หรือว่าบอสปราสาทกลางเป็นหลักนะครับ แต่ข้อเสียของเซบาสเตียนก็คือมันขยับไม่ได้นะ มันจะอยู่ในตำแหน่งที่เรา summon มันขึ้นมาเท่านั้น หากระยะในการโจมตีของมันไม่มีศัตรูอยู่เลยเซบาสเตียนก็จะแหกปากส่งเสียงร้องเรียกความสนใจอยู่ตรงนั้นครับผม เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเซบาสเตียนเราอาจจะต้องเข้าไป summon ใกล้ๆกับตัวบอสสักหน่อยนะครับถึงจะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะ นอกจากเราจะใช้ summon ในการโจมตีใส่ศัตรูเพื่อทำ damage แล้วก็ดึงความสนใจจากเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับ เรายังสามารถ summon ลูกน้องมาช่วยโจมตีเพื่อปลุกเพื่อนจากสภาพปางตายได้ด้วยนะ ให้เราวิ่งเข้าไปใกล้ๆเพื่อนล็อกเป้าแล้วใช้ skill summon ลูกน้องขึ้นมา ก็จะสามารถใช้ลูกน้องช่วยโจมตีใส่เพื่อนของเราเพื่อชุบขึ้นมาจากสภาพปางตายได้ครับผม ต่อไปเรามาดูที่ skill ศาสตร์ขบวนอมตะที่ถือว่าเป็น skill ultimate ของน้อง Revenant กันบ้างครับ skill นี้เนี่ยถือเป็น skill ที่พลิกเกมในการเล่นเลยก็ว่าได้นะ โดยหากเราใช้ skill นี้จะมีสัญลักษณ์ดวงวิญญาณสีเทาๆดำๆปรากฏขึ้นบนตัวเราและก็เพื่อนร่วมทีมในระยะนะครับผม ซึ่งตราบใดที่มีสัญลักษณ์อันนี้ปรากฏอยู่ต่อให้ในทีมของเราเนี่ยโดน damage แรงแค่ไหนก็จะไม่มีวันล้มลงไปอยู่ในสภาพปางตายแน่นอนครับ อันนี้รวมไปถึง summon ของเราที่เรียกออกมาด้วย skill อัญเชิญร่างวิญญาณด้วยนะครับ ซึ่งหาก skill นี้ยังส่งผลอยู่ summon ของเราก็จะไม่โดนโจมตีแล้วหายไปครับผม และถ้าหากเราใช้ skill นี้ในตอนที่เพื่อนของเราเนี่ยอยู่ในสถานะปางตาย ไม่ว่าจะ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด แล้วเราใช้ skill นี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนคนที่อยู่ในระยะก็จะลุกขึ้นมาทันทีครับ เพราะฉะนั้นการเล่นน้อง Revenant เนี่ยเอาชีวิตรอดเป็นเรื่องหลักนะครับ ส่วนทำ damage เนี่ยไว้เป็นเรื่องรองนะครับผม เพราะถ้าหากเราล้มก่อน skill ultimate ของเราก็จะไร้ประโยชน์ทันทีนะครับ นอกจากที่ skill ขบวนอมตะนะครับจะใช้ในการทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเป็นอมตะใช้ชุบชีวิตเพื่อนที่อยู่ในสถานะปางตายแล้วนะครับ มันยังทำให้ summon ของเรานะครับที่ใช้ skill อัญเชิญร่างวิญญาณเรียกออกมาเนี่ยจะใช้ท่าพิเศษในการโจมตีด้วยครับผม โดยเฮเลนนะครับจะเป็นการพุ่งตัวเข้าไปแทงใส่ศัตรูแบบรัวๆนะครับทำ damage แบบต่อเนื่อง สาม ครั้งครับเฟเดริกนะครับจะหมุนตัว สาม รอบเหวี่ยงค้อนทุบศัตรูทำ damage รอบๆตัวครับผม ส่วนเซบาสเตียนเนี่ยจะเป็นการทุบพื้นหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะชาร์จแล้วก็ยิงเลเซอร์ทำ damage เป็นเส้นตรงอย่างต่อเนื่องครับผม เรื่อง skill จบไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในการเล่นน้อง Revenant กันบ้างครับ หลักๆแล้วทุกครั้งที่ผมเล่นน้อง Revenant เนี่ยผมจะเล่นอยู่ในแนวหลังนะ พอเข้าการต่อสู้ก็จะเสก summon เพื่อเข้าไปช่วยเพื่อนในการต่อสู้นะครับ แล้วก็จะถอยออกมายิงมนตราในการโจมตีเป็นหลักครับ หากใครไม่รู้ว่าจะใช้มนตราอะไรนะครับ ผมจะแนะนำ skill เพลิงทมิฬนะครับ ที่มันปาเป็นลูกไฟสีดำๆออกไปโจมตีใส่ศัตรู หรือว่าวงแหวนแสงนะครับที่จะเป็นการปาวงแหวนแสงอันเล็กๆนะครับเหมือนบูมแมลงปาไปแล้วก็มันก็จะเด้งกลับเข้ามาหาตัวเรานะครับอันนี้เนี่ยสอง skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่ใช้งานได้ดีมากๆในการเล่นน้อง Revenant นะผมใช้งานบ่อยมากๆเลยนะไอ้เจ้ามนตราสองอันนี้นะครับมันยังใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับมันร่ายไม่นานมากมีระยะการโจมตีที่ไกลแถมค่า เอฟ พี ที่ใช้เนี่ยมันก็ยังใช้ไม่เยอะมากด้วยนะครับผมใช้มนตราสองชนิดนี้เนี่ยผ่านบอส Night Lord มาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับบอกได้เลยว่าของโคตรดีนะ และแน่นอนครับว่าน้อง Revenant เนี่ยไม่มี skill ที่ช่วยเพิ่มค่า เอฟ พี อย่างเจ Recruit เพราะฉะนั้นปัญหาค่า เอฟ พี หมดระหว่างต่อสู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนต้องเจอแน่ๆครับโดยเฉพาะการที่เราต้องไปสู้กับพวก Night Lord ที่ทั้งอึดทั้งตีแรงเนี่ยถ้า เอฟ พี หมดกลางทางบอกเลยว่าหนังชีวิตครับผมเพราะว่าตัวน้อง Revenant เนี่ยมันบางมากๆนะครับโดนโจมตีเนี่ยโดนแรงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นหากรู้ว่าจะต้องเข้าไปสู้กับบอสเนี่ยให้เตรียมไอเทมที่ชื่อว่าเศษเสี้ยวแห่งดวงดาราติดไปสัก สองถึงสี่ อันจะอุ่นใจขึ้นเยอะครับจากเท่าๆที่ลองเล่นมานะครับการมีไอ้เจ้าเศษเสี้ยวแห่งดวงดาราสี่อันเนี่ยเรียกได้ว่าเราสามารถใช้มนตรายิงทิ้งยิงขว้างได้เลยนะ แต่ถ้าหากใครไม่เจอไอเทมชนิดนี้ตกเลยนะครับมันก็มีวิธีในการหาไอเทมนี้ได้ไม่ยากครับให้ไปที่หอคอยจอมเวทที่เป็นรูปหอคอยบนแผนที่ไขปริศนาแล้วก็เข้าไปพังกล่องด้านในหอคอยครับอันนี้เนี่ยมีให้เก็บแบบเหลือเฟือเลยนะครับอย่างน้อยๆนะครับหอคอยหนึ่งก็จะมีสองอันแน่ๆครับนอกจากจะได้ไอเศษเสี้ยวแห่งดวงดารามาแล้วนะครับเรายังได้ไอเทมด้านบนหอคอยเป็นของแถมด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นน้อง Revenant นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะทำให้ใครหลายๆคนที่อยากจะจับน้องขึ้นมาเป็น main เนี่ยได้เข้าใจ mechanic ในการเล่นตัวละครนี้มากขึ้นครับบอกได้เลยว่าหากกด ulti น้องได้ถูกเวลาแล้วทีมพลิกเกมได้แล้วก็คุณจะรู้สึกโคตรฟินเลยล่ะและถ้าหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กระผมในอังเอ็มแคสได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือน live stream แล้วก็คลิปใหม่ๆที่จะลงในช่องกันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย